ว้าว หน้าตาดีมันน้องเลย มันคืออะไรนี่มา
มันคือวุ้นลูกสำรอง
ฮะโลกเสื้อสำรอง เอ้ย ไม่ใช่โลกสำรอง แบรนด์ภูรดาใช่ไหม
ถูกต้องแล้วจ้า ด้วยประโยชน์ที่มันมากมะก็เลยเลือกมาทำอาหารในครัวของมะนะจ๊ะทำได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะทำวุ้นก็เหมือนกันมะเลือกใส่ลูกสำรองนะคะ
ท นะ
เพราะมันจะดีต่อสุขภาพด้วยอ่ามะก็จะใส่กะทิใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะจากนั้นก็ตักไว้ส่วนหนึ่งใส่สีผสมอาหารแล้วก็หยอดเป็นฐานของดอกไม้ของพิมพ์ไปก่อนนะคะ
ด้วย คะ
พอพิมพ์เริ่มแห้งดีจากนั้นก็ใส่วุ้นที่เหลือที่เป็นกะทิอะค่ะตามไปทีหลังเนาะเลยจ้าพักไว้ห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะจากนั้นก็เทออกจากพิมพ์ค่ะ
นี่ สิบ จาก
จะได้หน้าตาประมาณนี้สวยแล้วก็ง่ายมากๆเลย
ส
ใครอยากทำค่ายยังไปต่อยอดได้ด้วยนะคะ แถมยังกินดีด้วยช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็แก้ร้อนในเป็นอย่างดีเลยนะคะใส่ตู้เย็นเย็นช่ำๆออกมากินตอนเที่ยงฟินแล้วก็ร่อยมากๆเลยจ้า
คะ มัน
เร่งเผาผลาญช่วยระบบขับถ่ายอันนี้ดีมากๆจ้ะ ใครสนใจจิ้มตะกร้านะคะ